JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวนราคาประหยัดนะคะ แปลงนี้มีบ้าน 2 หลังอยู่บนพื้นที่นะคะ เป็นที่ดินโฉนดติดนาค่ะ อยู่ในบ้านหนองบอนสุพรรณบุรี อำเภออู่ทองนะคะ ตัวบ้านเป็นบ้านทรงคล้ายๆมินิมอลค่ะ อีกหลังเป็นทรงธรรมดานะคะ พื้นที่ตามโฉนดเลยนะคะทุกท่าน 1 งาน 47 ตารางวาค่ะ ตามโฉนดนะคะ ราคา 1 ล้านบาทค่ะ มีบ้าน 2 หลังเลยนะคะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน ตัวบ้านยังสภาพดีนะคะ ทำเลดีร่มรื่นเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ เงียบสงบด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมนะคะ ติดต่อทักนัดหมายล่วงหน้า ได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ